สนับสนุนโดย Hilux Revo Z Edition อ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาฟังเพลงนี้กันดีกว่านะครับขอแท็กแฟนเก่าจากคุณต้าตจวครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ โอ้ โอ้ ขอแท็กแฟนเก่า โอ้ ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามข่าวเจ้าเป็นจังใด คนที่เจ้าตามไปเขาเบิ่งแงงดีบ่ลาอายยังห่วงใยอายยังคิดฮอดทุกเวลาทักอายมาแน่เด้อลาโอ้หากโพดอายโชว์หน้าวอ อ้าวสะ สะ ขอเสียงคนที่มีแฟนเก่าหน่อยได้ เปิดเฟซมือนี้มีภาพเตือนเฮาท้ายคู่กันปีก่อนมือนั้นเฮาเซลฟี่โพดหวานหน้าวอหัวใจอ้ายเต้นตอนได้เห็นภาพโชว์หน้าจอถึงเจ้าทิมอ้ายแล้วนอ โอ้แต่น้องหูบอยังคิดฮอดหลาย อยากทักเฟซไปถามไทยเบิ่งใจน้องลาแต่อายก็ยังบอกกล้าย่านว่าสิไปกวนใจอยากแชร์ความทรงจำย่านตอกย้ำให้เจ้าสั่งอายคงเหลือแค่ทางสุดท้ายโอ้คือโพสต์บนไทม์ไลน์อายว่า ว่าไง ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามข่าวเจ้าเป็นจังใด คนที่เจ้าตามไปเขาเบิ่งแงงดีบ่ลาอายยังห่วงใยอายยังคิดพอทุกเวลาทักอายมาแน่เด้อลาโอ้หากโพได้โชว์หน้าวอ โอ้ โอ้ เฮ้ ซ่า อยากมีแฟนใหม่จังเลย เฟซเตือนมือนี้มันจี้ใจอ้ายคิดฮอดอยากสิกลับไปกอดพลำหลอดน้องได้คือเก่าแต่สิ่งที่อ้ายเฮ็ดได้ตอนนี้คือกอดความเหงาเฟซเตือนความจำภาพเก่า โอ้ตอกย้ำว่าเฮาแค่เคยหากัน ซะ วัยรุ่นส่งเสียง ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามข่าวเจ้าเป็นจังใดคนที่เจ้าตามไปเขาเบิ่งแยงดีบ่ลาอายยังห่วงใยอายยังคิดฮอดทุกเวลาทักอายมาแน่เด้อลาโอ้ ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามข่าวเจ้าเป็นจังใด คนที่เจ้าตามไปเขาเบิ่งแยงดีบ่ลาอายยังห่วงใยอายยังคิดฮอดทุกเวลาทักอายมาแน่เด้อลาโอ้ หากโพดอายโชว์หน้าวอ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้
โอ้โห
ขอบคุณนะฮะ
เป็นหนึ่งในคนที่ร้องเพลงเต็มดีชอบมากเลย
เสียงเต็มมากอ่ะจริง
เต็ม มากๆเออร้อง
ขอบคุณมากๆครับตอนนี้
สมควรแล้วมีคนดูร้อยกว่าล้านวิวเนี่ย
โทษทีนะครับตอนนี้หัวใจเต้นแรงมาก
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
แบบว่าเหมือน
อ๋อตื่นเต้นเพราะแดนเซอร์
ใช่ครับผม
อ่ะแล้วเวลาตัวเองไปร้องตามที่ต่างๆไม่มีแดนเซอร์สวยๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับผมถ้าในวอลเต็มวงก็คือแบบคือ entertain อย่างเดียวมีสนุกสนานอย่างเดียวไม่มีแดนเซอร์ครับ
อ๋อวันนี้พอมีแดนเซอร์ปุ๊บก็เลยแบบโอ้โหใจเต้นตุ่มเลย
ตื่นเต้นครับ
มีหน้านอกจากใจเต้นแล้วเมื่อกี้ร้องอย่างนี้ตลอดเลย
ทำไมอะพ่อ
ยืนตรงไม่ได้
เออ
อ๋อ
หน้าร้องตลอด
อ๋อยืนตรงไปละ
เออ นี่เขาไม่ธรรมดานะเขาไม่นอกจากมีแฟนคลับเป็นคนไทยแล้วเขายังโด่งดังไปถึงตะวันออกกลาง
ครับผม
เอาเล่าให้ฟังหน่อยครับมันเกิดอะไรขึ้นยังไง
ก็ก็มีแฟนแฟนคลับทางนู้นนะฮะก็มีงานได้ไปโชว์โตโชว์โต
โอเคโอเค ดีชอบ
<laughs> ได้ ได้ไปโชว์ตัวนะครับ <laughs> ก็คือมีพี่น้องทางตะวันออกกลางนะครับก็เยอะมากนะครับเพราะว่าผมสังเกตเวลาเข้าไปดูใน
อ่ะ
YouTube มันจะบอกเลยนะครับว่าโซนไหนที่ดูเพลงเรา
เป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างต่าง
เป็นเป็นคนไทยครับเป็นคนไทยที่ไปทำงานที่นู่น
คนไทยที่ไปอยู่ตะวันออกกลางอ๋อ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมีคนจ้างไปร้องแล้วนะครับต่างประเทศ
ครับผม ไปสองครั้งแล้วครับผมประเทศประเทศบาเลนครับ
ไปไหน ไปประเทศ ไปบาเรนก็ไปมาแล้วไปไหนมาอีกหรือบาเรนีเกาหลี
ครับ เกาหล ครับผมแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเราประเทศประเทศลาวก็ไปบ่อยครับผม
สปปลาวก็ไปแล้วเห็นไหม
ครับผม ยุโรปก็อยากไปเร็วๆนี้อาจจะได้ไปครับผม
นี่
<laughs>
ความสามารถของคนคนหนึ่งที่ตั้งใจจริงๆแล้วเขาตั้งใจมากเราชอบมากว่าสิบปีเนี่ยเขาสู้มาตลอดเห็นบอกมีซิงเกิลใหม่มาด้วยล่าสุด
ล่าสุดก็ปล่อยออกมาแบบเป็นเพลงยิ้มยิ้มครับผมคือมันเป็นความรู้สึกที่เราไปเจอสาวๆเงี้ยแต่เอ๊ะทำไมยิ้มให้เราทำไมอย่างเงี้ย เขาอาจจะ มีความรู้สึกดีๆอะไรกับเรากับเราไหมก็เลยแบบ เป็นเพลงนี้ขึ้นมาครับผม
ชื่อเพลง
เซครับผม
ความหมายของมันคือ
เซมันเหมือนว่าเหมือนกับเราโดนอะไรสักอย่างทำให้เราเซแต่ครั้งนี้เราเจอรอยยิ้มเขาทำให้ใจเราเซแบบ
เขาเรียกเขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกว่าไปไม่ถูกอ่ะ
ไปไม่ถูก <laughs> ครับผม
มันเซมันเป๋ชีวิต
ใช่ครับมันเซแล้ว
ชีวิตมันทำอะไรไม่รู้จะไปทางไหนมันไปไม่ถูกจริง
มันมีเซสองอย่างเซแบบว่าล้มแต่มันเซแบบนี้เหมือนเซพร้อมที่จะรับ
กับ
พร้อมที่จะตั้งรับ
นี่ ยอดวิวเป็นยังไงครับ
ตอนนี้ก็จะสองล้านวิวแล้วครับก็
วันนี้ร้องได้ไหม
ได้ครับผม
เอางั้นมาฟังซิงเกิลใหม่ของคุณต้าตจว
ครับ
เซครับ
ขอบคุณครับ
เพลงแจ้งเกิดของต้าเนี่ยนะครับเราจะให้ featuring กับดาวของเรา
ทุกคนเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้
ไหวไหมพี่ดาวเพลงนี้ไหวเปล่า
ดาว
ครับครู
ช่วยจะเรียกใคร
featuring กับดาว
โอ้โห
ผมเหรอ เอาผมเหรอ
เออสิ
ปานแผ่นดินไหว หัวใจของอายไหว สั่นใจแยกจากกัน ตอนเจ้าบอกเลิกกันสาย บ่หรือบ่ได้บ่